สวัสดีค่ะ เช้านี้มาก้าวทันไอทีเพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านคงเคยได้ยินชื่อของประเทศคิวบามาแล้วนะคะ แต่อาจจะยังไม่ทราบค่ะว่าประเทศนี้อยู่ส่วนไหนบนแผนที่โลกนะคะ ประเทศคิวบานะคะอยู่ทางทิศใต้ของสหรัฐอเมริกาค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ ซึ่งยังมีชื่อเป็นทางการนะคะก็คือสาธารณรัฐคิวบานับว่าเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ค่ะ ที่ยังไม่เปิดกว้างให้มีการรับข่าวสารผ่านช่องทางทางด้านเทคโนโลยี แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะคะ แล้วก็เป็นข่าวดีของคิวบาค่ะ เพราะว่าเขากำลังจะมีการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ลองไปฟังเสียงจากประชาชนในประเทศคิวบากันดูนะคะว่าพวกเขารู้สึกยังไงค่ะ
Bueno, que hace falta que lo lleven a las casas y a los diferentes hogares y todo eso, pero era muy bueno.
หนุ่มคน นี้นะคะทำงานใน บริษัททางด้านเทคโนโลยีในคิวบาค่ะ บอกว่าอยากให้
Espero que, que lo sigan distribuyendo por todo el país.
มีพื้นที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตในคิวบานั้นครอบคลุมทั่วประเทศค่ะ สำหรับพนักงานคนนี้นะคะเป็นพนักงานดูแล
Está bueno comunicarse con la gente, porque hay mucha gente aquí que no se puede comunicar en otro, con otra gente
ความปลอดภัย บอกว่าดีใจค่ะ ที่ สามารถสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้
de otros lugares, de otros países, enterarse de las cosas que suceden en otros países.
เขาบอก ว่าการสื่อสารของคนในคิวบาเนี่ยอยู่ห่างไกลกันนะคะทำได้ได้ด้วยความยากลำบากนะคะ รวมถึงเรื่องของการสื่อสารนอกประเทศด้วยแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนะคะก็ถ้าเกิดใช้อินเทอร์เน็ตได้จะทำให้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกของเราค่ะ มาดูนักเรียนคนนี้กันบ้างนะคะ ภาพที่กำลังใช้แท็บเล็ตนี้ดูเหมือนว่าจะใช้งานอย่างคล่องแคล่วนะคะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเป็นนักเรียนทางด้านเทคโนโลยีค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ที่จะมีอินเทอร์เน็ตมาเป็นเครื่องมือช่วยในการเรียนการสอน
Eso me parece genial.
เพราะว่าเขานั้นจะได้เรียนรู้เรื่อง
Para los estudiantes, una forma de estudio
ราวที่อยู่นอกประเทศผ่านทางอินเทอร์เน็ตด้วยไปฟังเสียงกันค่ะ
buenísima. Para la población, una forma de comunicación con el mundo exterior.
ที่คิวบาเริ่มให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครั้งแรกในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ช่วงแรกนั้นคนที่มีโอกาสใช้จะเป็นกลุ่มองค์กร สถาบัน โรงแรมชั้นนำต่างๆ รวมถึงหน่วยงานภาครัฐค่ะ อัตราค่าบริการตามข่าวนะคะ บอกว่าจะคิดในอัตราชั่วโมงละ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ ข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ตของชาวคิวบาล่าสุดเมื่อ สอง ปีก่อนเนี่ยมีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในประเทศประมาณ สองล้านหกแสน คน เนื่องจากการเซ็นเซอร์ที่เข้มงวดของรัฐบาลค่ะ จึงทำให้ประชาชนนั้นสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างจำกัด เฉพาะการเชื่อมต่ออีเมล หรือว่าการค้นหาข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อความบันเทิงนะคะในคิวบาเขาบอกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้นะคะ มีการดาวน์โหลดเพลงแล้วก็ภาพยนตร์ต่างๆ เพื่อแชร์กันผ่านทางแฟลชไดรฟ์ค่ะ ซึ่งก็มาเห็นข่าวนี้แล้วนะคะก็กลับมานึกถึงการใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยค่ะ ที่มีทั้งเสรีภาพแล้วก็มีการให้บริการอย่างแพร่หลาย ขอให้นำมาใช้ในทิศทางที่สร้างสรรค์ พัฒนาตนเอง พัฒนาประเทศชาติด้วยกันนะคะ มาตามต่อกันที่ข่าวอื่นๆในช่วงพาเหรดไอทีกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องป่านเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ ทวิตเตอร์ออกแอป Vine แอปแชร์คลิป หก วินาทีสำหรับเครื่อง Android แล้วค่ะ หลังจากที่เปิดตัวบน iOS มาเมื่อเดือนมกราคม ล่าสุด Vine มีผู้ใช้ สิบสาม ล้านคนค่ะ และแล้ว Google Glass ก็มีแอปโป๊ค่ะ เป็นผลงานของเว็บโป๊รายหนึ่งที่ให้ผู้ใช้ลงแอปใน Glass แล้วถ่ายภาพสุดสยิวมาแชร์ แต่เปิดตัวได้ไม่ทันไร ฝ่าย Google ก็ร้อนจนต้องรีบแก้กฎเพื่อระงับแอปนี้ไปแล้วค่ะ
ค่ะปิดท้ายในช่วงความรู้เด็ดๆจาก ไอทีเด็ดโดยคุณโยแวร์นะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการของเรากันใหม่นะคะในช่วงเช้า เช้านี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ชมรายการย้อนหลังของเราได้นะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท MCOT DOT NET สวัสดีค่ะ
ไอทีเด็ดคลิปโดนวันนี้ชวนไปดู YouTube Channel ของ ไซมอน เพียโรนักมายากลไฮเทคที่มีสารพัดคลิปการแสดงสุดฉงนกับ iPad ของเขาครับ ซึ่งมีผู้เข้าชมหลายล้านคนจากทั่วโลก เข้าไปค้นคำว่า iOS Magic จะเจอแต่ละคลิปนี่เด็ดๆ ทั้งนั้น